เปิดฟังอธิษฐานตามวันเกิด พิธีชุบดวงวันพฤหัสบดี น้อมตั้งจิตตั้งใจให้ดี สมปรารถนา
ปริตายังพนันตัสสานิสินทานาโท วนังอุทกังวิวินาเสติสัพพเมวะปริสยังโสทินากปวุทานังยันตโสเทติตัง คะเน เทระสังคุลิมาลสาโลกนาเทนะภา ติตัง กัปปทายิมหาเตชังปริตันตังพนา มเหยโตหาปกิริยายชาติยาชาโต นิชานามิสันติจปา เทวิตาโวโลเปตัง นะสาเจนะโสติเตโหตุโสติคาปัสสะโพจังโก สังฆโตธรรมานังวิจโยต วิริยังเปติปัสสติโพ คาจตถาปเรสมาตุเปขโพจังคา เตเตสาปทาสินังมุนิสัมมทาคาตาภาวิตาภาวเรกตา วาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิสมเยนาโทโมคคัลลานันตกาสปังคิลาเนตุกิเตปิสวังโพชังเกสาจเตสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคังโมจิสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทังธรรมราชาปิเก ลังเกนะปิปิริโตจุนทาเถเรนะตังเทวปนาเปตวานะสาคารังสัมโมทิตวาจา คาทังธรรมาโวทาติทานะโส เอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาภา ติชันตัมติมเห ตินามาคาหตกิเลสาวปาตาโลปฏิธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
ลำดับต่อไปโยมบูชาวันพฤหัสบดีนะ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับตัวแทนนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสจุดเทียนธูปขอกราบเรียนเชิญครับ คุรุเทวาข้าแต่เทพผู้ทรงนามชัด ว่าพระพฤหัสบดี พระพันชวี ปริโตภาส เหลืองสะอาดพัตตาภรณ์ มฤคบวรเป็นอาจทรง ขอจำนงณวันธนาคุรุเทวา มฤคราชเชิญลีลาศพร้อมบริวาร มาสถิตสถานมณฑลอันโสพลไพโรจน์ ชวริโชติชูหฤทัยข้าตั้งใจบังจงจัดจำรูนรักธรรมพิเศษ เชิญอมรเทเวศเสด็จมารับเครื่องวรามิตรบังบวงสรวงสังเวยสักการ นานาวิธานผู้ประเทียบเรียบก้านกรีบมาลัยร้อย ระยะย้อยพุ่นประนมหน้าทูลชมตรูตราพระโภชาของมนุษย์ อันบริสุทธิ์อุดมเลิศข้าบรรเจิดบรรจงถวายอเนกหลายเลิศล้ำ เทพนั้นชั้นเชิญ สรรเชิญบริลักษ์พิทักษ์ท่านอาจารย์ดร.นิติกิจกิติศรีวรนันท์และทุกท่านนั้น ให้เปลื้องปราศจากโรคนฤโศกเกษมสุข นฤทุกข์ปราศจากภัยกุศลใดยิ่งยง ท่านอาจารย์ดร.นิติกิจกิติศรีวรนันท์นั้นบำเพ็ญเป็นบุญภาคภูมิผลและทุกท่านจงเปรมกมลรับส่วนบุญสุนทรธรรมพลี บรรดามีเรานั้นหฤทัยมั่นรับโมทนา ไทยเทวาคุรุเทวราช ข้าอภิวาทคำนับนบบูชาพร้อมธรรมามิจงมีจิตกรุณาเชิญรักษา ท่านอาจารย์ดร.นิติกฤตกิติศรีวรนันท์และทุกท่านนั้น ให้เปลื้องปราศจากโรคไร้ เกษมสุขอย่าได้ เดือดร้อนอารมณ์ราน ครุรุเทพบริวารโสภิตอันไพจิตอดิเรกนานาเนกผลคณ เสด็จมายังสถาน เชิญรับสักการเครื่องพลีครวญยินดีสองประการ เทพบริวารเหล่านั้นจิตจงมั่นปรีดีด้วยเครื่องพิธีเทพบูชา เชิญเทพยดาทั้งหมดจงเงือดงดโทษภัย สิ่งใดๆอย่ามีข้องราศี ผ่านพระ ในท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์และทุกท่านนั้น ซึ่งประสาทเครื่องพลีเพื่อปรีดีปราโมทย์ เสด็จประโยชน์หมู่อมรจนเพิ่มพรสุขสวัสดิ์ ชนมายุวัฒนโนดมสุขาภิรมสางเศร้า แด่ท่านด็อกเตอร์ NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์และทุกท่านนั้น จงเจริญศรีศักดิ์ประสิทธิ์ด้วยเทพฤทธิเดชานุภาพ จงทุกคาบนิรันดร์สมดุจพรพร่ำให้ ขอจงสะดวกได้ดังสมประสงค์โสดทิเธอ
ถึงแม้ว่าจะจบงานไปแล้วงานพิธีชุบดวงพลิกชะตาเปิดฟ้ามหาสมบัติ แต่ก็ต้องมีการทบทวนบ้าง ก็เลยอยากจะทำรีวิวให้เข้าใจนะครับ ก่อนที่จะมีงานพิธีชุบดวงก็มีคนโชคดีถูกรางวัลถูกหวยนะครับ อย่างช็อตเด็ดนะก็คือมีคนหนึ่งมาร่วมพิธีก็จองอยู่หน้าสุดนะครับชุดบูชาไหว้ใหญ่ แล้วก็มาถ่ายรูปผม2 ครั้ง ถึงรู้ว่าอ๋อเขาถูกลอตเตอรี่หรือถูกรางวัลเนี่ย 80,000 บาท ซึ่งก่อนพิธีอธิษฐานว่าไม่มีตังค์เลยอยากจะมีเงินก็มีเงินถึง 80,000 ก็เลยมาร่วมพิธี ก็ดูมีความสุขกระดีกระดาอันนี้หนึ่งคน อีกคนหนึ่งที่เห็นผลในขณะงานเลยนะ เมื่อกี้คือตัวอย่างมาก่อนการก่อนมีงานโชคดี อีกคนหนึ่งคือพี่บุ๋มปนัดดา ซึ่งสัญญาที่ตกลงเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย3 ล้านบาทแกบอกว่าคุยกันมา 3-4 เดือน แต่อยู่ในพิธียังไม่ทันจบดนตรีหรือเสียงเพลง หรือปรำพิธีการเจริญพุทธมนต์ในงานพิธีชุบดวงยังไม่จบดี พี่บุ๋มก็มากระซิบข้างผมว่าสัญญาเขาเซ็นตกลงเขาตกลงที่ 3 ล้าน พี่ก็ได้งานพรีเซนเตอร์ในขณะพิธีชุบดวง อันนี้คือในงานนะครับ หลังงานจบก็จะมีคนที่ถูกรางวัลถูกหวยก็มีล่าสุดก็เพิ่งมีว่าโอเคเขาได้ใช้ CMC ที่อยู่ในงานเรามี CMC เป็นมงคลความหมายดีเรียกว่า CMD พิธีชุบดวงเนี่ยก็มีคนที่ได้เลขตรงแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่รางวัล หรือบางคนการงานสำเร็จ หรืออย่างบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องโชค แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การบาดหมางทะเลาะกันระหว่างคนในครอบครัวกลายเป็นเหตุการณ์มันฟ้าสว่างฟ้าใสมากขึ้น ซึ่งเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ มาว่าพิธีชุบดวงและการสวดมนต์ร่วมกันวันนั้นพลิกชะตาเขาได้ นี่คือที่อยากให้เห็นนะครับทีมงานก็ขึ้นรันภาพให้ดูว่ามันมีรีวิวมีเคสแบบนี้จริงๆ ซึ่งผมก็อาจจะเล่าในตรงนี้ทั้งหมดได้ยากก็อยากให้ตามอ่านเพราะผมก็ลงข้อมูลแบบนี้เล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆนะครับว่าพลังแห่งพิธี ชุบดวงพลิกชะตาเปิดฟ้ามหาสมบัติหรือการบวงสรวงพลิกชีวิตนั้นมีจริงเป็นจริงและเข้มขลังเพราะด้วยแรงอธิษฐานที่ผมอธิษฐานมาหลายปีผมอยากจะจัดงานเพื่อจะไหว้ครูดวงดาวคือปกติไหว้ครูที่เราทำมีเศียรพ่อแก่มีต่างๆเนี่ยตัวแทนครูบาอาจารย์เราได้ไหว้ปกติอยู่แล้วแต่ผมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข0ตัวเลข1ตัวเลข3ตัวเลข4ตัวเลข5คือตัวเลขคือดวงดาวดวงดาวคือตัวเลขทั้งหมด10ตัวเลข10ดวงดาวผมก็รู้สึกว่าการจะไหว้ครูบาอาจารย์แห่งดวงดาวนั้นก็ไม่พ้นจะต้องเป็นรูปแบบของพิธีสวดเจริญแบบเขาเรียกว่าพิธีนพเคราะห์นะครับคือการบูชาดาวทั้ง9ดวงแต่สำหรับผมเนี่ยอยากจะทำพิธีที่เรียกว่าทศเคราะห์เพราะเราต้องใช้ตัวเลข0ในการทำนายในการอธิบายตัวเลข1ตัวเลข7ตัวเลข8ตัวเลข9ตัวเลข5ตัวเลข4ตัวเลข2ตัวเลข3ตัวเลข6ก็ตามแต่ทั้งหมดนั้นก็คือสิ่งที่เกี่ยวพันกับตัวเลขที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ในการดูดวงพลิกชะตาเปลี่ยนชีวิตให้คนผมจึงอยากจัดงานไหว้ครูดวงดาวขึ้นมาและจะต้องมีคนทั้งหลายเนี่ยมวลชนมาร่วมจึงจะสำเร็จจึงใช้เวลาอธิษฐานหลายปีและก็ได้บังเกิดขึ้นแล้วคือการสวดนะครับพลิกชะตาแบบที่เรียกว่าสวดทศเคราะห์เกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าในโลกนี้มีใครทำหรือเปล่าแต่ในประวัติศาสตร์ที่ผมรู้ผมเห็นโตมาคือนี่คือครั้งแรกและสิ่งพิเศษอีกอันหนึ่งขึ้นภาพให้ดูเลยก็ได้ ก็คือ เทพมหาสมบัติไม่เคยมีมาก่อนสั้นๆง่ายๆคือผมบูชาเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ใช้บารมีแห่งพระองค์ท่านในการสื่อที่จะให้เกิดสันติสุขและเศรษฐกิจที่ดีต่อบ้านเมืองก็คือองค์เทพพระคลังมหาสมบัติแต่เมื่อเรานิมิตแล้วเกิดความรู้สึกต้องดีไซน์ให้เป็นท่านั่งเนี่ยออกมาแล้วมันไม่คุ้นเคยสำหรับคำว่าพระคลังผมจึงขอถวายนามว่าเป็นเทพมหาสมบัติเป็นลักษณะเทวดาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์และประทานเงินทองก็เกิดขึ้นในวันพิธีชุบดวงพลิกชะตาในช่วงเวลาเที่ยงนะครับ 12:05 คือเที่ยง 5 นาทีเป็นฤกษ์มหามงคลจันทร์คุรุสุริยาก็ใช้ตรงนี้อธิษฐานขอพรแล้วก็เปิดฟ้ามหาสมบัตินี่คือทั้งหมดส่วนหนึ่งที่อยากจะกลั่นกรองเล่าสู่กันฟังว่าพิธีชุบดวงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่ายและก็เป็นครั้งแรกและจะมีครั้งต่อไปหรือไม่ก็ไม่ง่ายเพราะหลังจากงานจบคนบางคนก็มาถามว่ามีพิธีเมื่อไหร่มันไม่สามารถจัดได้ทุกเดือนทุกอาทิตย์ทุกวันแบบนั้นหรือบางทีปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเอาเป็นว่าแล้วแต่ปัจจัยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะจัดพิธีเพื่อจะเป็นโดยเหตุผลเหมือนคนอื่นแต่ตัวเองต้องการไหว้ครูดวงดาวและรู้ว่าความว่าดวงดาวเมื่อเราบูชาถูกทางแสงแห่งดาวที่นำทางชีวิตเรากตัญญูรู้คุณหรือปรารถนาดีคิดดีทำดีสะท้อนย้อนกลับมาเป็นมหามงคลแบบรีวิวที่ผมว่านี้เอง นี่แหละพิธีชุบดวงพลิกชะตาเปิดฟ้ามหาสมบัติหรือเรียกสั้นๆพิธีชุบดวงโดยผม NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์ครับ